วันนี้เด็กส่วนใหญ่คิดถึงการนอนตื่นสายๆในช่วงปิดเทอม ยังไม่พร้อมที่จะเริ่มอะไรใหม่ๆ ขอให้ปิดเทอมยาวอีกหน่อยได้ไหม บอกกับใจถึงเวลาที่ต้องเริ่มใหม่ในเทอมใหม่ของเราแล้วนะครับ โต๊ะใหม่ใจพร้อมก้าวสู่โอกาสใหม่ในรั้วโรงเรียน โต๊ะใหม่ไม่ใช่แค่เฟอร์นิเจอร์ แต่เป็นจุดสตาร์ทของเธอในการเริ่มต้นใหม่ เป็นพื้นที่ที่จะเริ่มสร้างสรรค์เรียนรู้และก้าวเดินต่อไป เหมือนหัวใจของเราที่จะรับสิ่งใหม่ๆ ที่พระเจ้าจะมอบให้ในเทอมนี้ กระดานดำผืนใหม่ ครูคนใหม่เพื่อนใหม่ หัวใจเบิกบาน กระดานดำที่ว่างเปล่ารอความรู้ใหม่ๆ ที่คุณครูจะเปี่ยมด้วยความรัก เมตตาจะถ่ายทอดตลอดจนเพื่อนใหม่ๆ ที่เราจะได้พบเจอ แบ่งปันรอยยิ้มมิตรภาพ งดงามที่พระเจ้ามอบให้เราเสมอ พระองค์อยากให้เจอวันดีๆ เวลาใหม่โอกาสใหม่เทอมใหม่ชีวิตใหม่ในพระคุณ การเปิดเทอมใหม่คือการเริ่มต้นบทใหม่ของชีวิต เราจะมีโอกาสทบทวนในสิ่งที่ผ่านมาก้าวไปข้างหน้าด้วยความกล้าในพระคุณ 2 โครินธ์บทที่ 5 ข้อ 17 เหตุฉะนั้น ถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ผู้นั้นก็เป็นคนถูกสร้างใหม่แล้ว สิ่งเก่าๆก็ล่วงไป นี่แน่ สิ่งใหม่ๆก็บังเกิดขึ้น ความสำเร็จในอนาคตไม่ได้กำลังรอเราอยู่นะครับ แต่เราต่างหากจะเป็นผู้กระทำในวันนี้ให้เกิดความสำเร็จ เทอมใหม่เปิดด้วยความตั้งใจ อย่ากลัวที่จะเริ่มต้นเทอมใหม่ จงก้าวไปด้วยใจมุ่งมั่นกล้าหาญ ขอพระเจ้าอวยพรให้เทอมใหม่นี้เป็นเทอมที่ดีๆ แก่น้องๆ คุณครูทุกคนนะครับ